เป็นคุชชั่นที่ดีที่สุดตั้งแต่เขาเคยทำมาทุกคน คือมันมันไม่ได้จริงๆ โคตรจะดีคือชอบมาก 안녕하세요 ทุกคนอยู่ใน channel the twenty-two two two point oh two point two oh two x ค่ะ ทุกคนคงตกใจใช่ไหมคะว่าทำไมเปิดเกาหลีแต่หน้าเธอไม่ได้เกาหลีเลย <laughs> คือหน้าไม่ได้ไปใน way เกาหลีได้เลย แต่คือวันนี้นะคะ เรามาลองเครื่องสำอางตัวใหม่นะคะที่เพิ่งออกใหม่นะคะ จาก Jung Saem Mool นะคะทุกคนซึ่งเอาง่ายๆก็คือเราอยากจะเกาหลีกับ Korea กับเขาบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Jung Saem Mool Masterclass Radiant Cushion นะคะ ตัวนี้เนี่ยมี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกบวกเลยนะคะคุณพี่คือ มันยังไงอะคือมันต้องไปดูแล้วป่าว่าเจ้าตัวเนี้ย เมื่อขอลองก่อนนะ ลองไปแล้วจะต้องควักหรือจะพักก่อน ไปดูกันเลยจ้ะ ทุกคนคะหน้าสดอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะมาลองคุชชั่นใช่ไหมคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าก็จะต้องเปลือยแบบนี้แหละค่ะทุกคนไม่ต้องตกใจนะจ๊ะอ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แพ็กเกจก่อนเลยนะคะ ก็คือเจ้าตัวแพ็กเกจของเขาเนี่ยใส่มาในกล่องแบบนี้เลยทุกคนคือ อะไรจะ rose glow สวยขนาดนั้นแล้วคุณพี่คือแบบมีจองแซมุนเขียนบอกอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านหลังก็มีรายละเอียดต่างๆนะคะ blah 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 นะคะทุกคนก็คือสวยนะตรงนี้เขาก็มีบอกมาว่าทำอย่างไรอย่างไรอย่างไรนะคะอ่านไม่ออกจ้าภาษาเกาหลีอ๋อมีภาษาอังกฤษมาให้ด้วยนะจ๊ะโอเคเขาก็บอกวิธีการใส่นั่นแหละทุกคนใส่ refill นะคะแกะออกมานะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวตลับของเขาเลยอุ้ยทุกคนเลอะแล้วว่า แต่ว่าสวยมากคือ คุณพี่ อะไรมันจะสวยขนาดนั้นล่ะคือแบบ เฮ้ยทุกคนคือแบบองศาที่แตกต่างกันจะเห็นสีที่แตกต่างกันเห็นปะ คือดือ คืออะไรอ่ะ คือสวย คือชอบ โอ้ my god อันนี้คือสวยแบบดูแพงนะคะโอ้คือแบบ โอ้เลอค่ามากคุณพี่ อ่ะ เปิดมาข้างในนะคะ มีปุ่มเปิดตรงนี้ทุกคนแต่เราไม่ชอบเขาอย่างหนึ่งคือมันจะเป็นรอยนิ้วมือได้ค่อนข้างง่ายนะคะสำหรับที่แบบมันเงาอย่างนี้ เปิดสิ เปิดไม่ออก เปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย มีกระจกอยู่ด้านในนะครับนี่มีกระจกที่บานใหญ่มากอยู่ตรงนี้ทุกคน ซึ่งเดี๋ยวมันสะท้อนกับกล้องนะมันจะเป็นตกใจกันหน่อย นี่ทุกคนตรงนี้ก็เปิดมานะคะ ก็จะมี puff cushion มาให้ ซึ่งพัฟของเขาเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงแบบ แบบไม่ปกตินะคะ เป็นทรงหยดน้ำด้านบนก็คือแบบ อืม ดีอ่ะ คือ I love อุ้ยแล้วก็คือเนื้อพัฟนิ่มมากอ่ะ โอ้ คือพัฟ ความรู้สึก feeling ของพัฟคือดีมาก คือแบบ oh my god โอ้โอ้ดีดีดีแล้วก็เปิดออกมานะคะ เปิดไม่ออกค่ะ เปิดออกแล้วค่ะ ก็คือเปิดออกมานะคะ ก็จะเจอกับ เจอกับกระดาษค่ะ <laughs> ยังไม่ได้แกะไงทุกคนแล้วมันแกะยังไงอะ อุ้ยทุกคนแต่ตรงนี้คือเขาทำมาสวยมากเลยนะ กระดาษเขาไม่ได้เป็นแบบว่าเอออะไรโง่ๆนะทุกคนคือมัน แกะก่อนนะ ทุกคนซึ่งตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เขามีถาดไว้เพื่อเกลี่ย cushion นะทุกคนคือดูอ่ะคือเขาแบบมี texture ด้วยนะทุกคนเห็นปะมันเป็น texture แบบจากที่เราอ่านมานะคะบอกว่ามัน inspire มาจากมือคนนะคะทุกคนคือแบบให้ feeling เหมือนกับว่าใช้มือจะได้ไม่ต้องเลอะมือจะเออดีอะแกะได้อย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนถ้าจะแกะก็คือดึงออกมาแบบนี้นะคะ โอ้มันเป็นกาวโอ้เสียงเสียง อุ๊ย ดูตัว cushion ค่อนข้างที่จะแบบเยิ้มออกมาเลยนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราสวอชมาที่มือเลยนะคะ อุ้ยทุกคนกดไปนิดเดียวคือนิดเดียวเท่านั้น ติดมาขนาดนี้ คือกลัวแล้วอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราสวอชสีนะคะ สีเนี้ยคือเข้มสุดแล้วแหละ ก็คือถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะ แต่นี่คิดว่าน่าจะได้แต่อาจจะขาวนิดนึงนะคะ นี่ อุ้ยทุกคนเนื้อเขาแบบ เฮ้ยเนื้อโคตรจะเบาอ่ะ ไม่รู้สึกเลยว่าแบบเป็น cushion เป็นรองพื้นคือเบามาก อะไรมันจะขนาดนั้นนะ เฮ้ย ทุกคนบ้าไปแล้ว ทุกคน มีกลิ่นด้วยนะคะ ทุกคน cushion เขามีกลิ่น กลิ่นอะมันคือกลิ่นน้ำหอมอะ ใช่ไหมใช่มันคือกลิ่นน้ำหอมเลยทุกคนคือ เราว่าเขาคงใส่น้ำหอมนะคะ แต่ว่าเราที่เราปาดไปที่มือตรงเนี้ยมันไม่ได้มีมันไม่ได้มีความ glow เลยนะคะ ทุกคนดู มันแบบไม่ได้ glow เท่าไหร่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองที่หน้าแล้วกันเนาะเผื่อว่าที่หน้าเนี่ยมันอาจจะ glow มากขึ้นนะจ๊ะมาค่ะทุกคนซึ่งเราจะบอกทุกคนว่าเออเราเตรียมผิวมาต่างกันนะคะ คือข้างนี้เราใช้สกินแคร์ที่เพิ่มความฉ่ำมานะคะ ส่วนข้างนี้เนี่ยก็คือลงสกินแคร์แบบปกติจะได้ดูว่าถ้าเพิ่มความฉ่ำเนี่ยเขาฉ่ำสักแค่ไหนนะคะ ทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองข้างที่เราลงสกินแคร์ปกติมาก่อนดีกว่านะคะอ่ะ เราเริ่มกันเลยนะคะซูมนะคือเขาบอกว่า cushion ของเขาเนี่ยโอ้ยทุกคนคือพับเล็กหรือนิ้วเราใหญ่คือแบบ เริ่มไม่มั่นใจแล้วนะคือพับงอหมดแล้ว พับงอหมดแล้วเขาบอกว่าให้กดเข้าไปทีเดียวเลยนะคะเพราะว่า cushion ของเขาเนี่ยทีเดียวเนี่ยใช้ได้ทั่วหน้าเขากดไปแบบนี้พอดีพัฟนะคะแล้วเขาก็บอกว่าให้มาแปะตรงนี้ทุกคนอุ้ยทุกคนพอเราแปะเข้าไปตรงนี้เนี่ยเห็นไหม มันจะมีอาการแบบว่าติดอยู่ที่ตรงนี้ค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะ cushion เนี่ยจะได้ติดตัวพัฟไปน้อยลงแล้วก็ไปใช้ที่หน้านะคะเออคือดีอ่ะ อุ้ย I love ใส่ใจลูกค้าเหลือเกิน เขาบอกเหมือนกันนะคะว่าให้ใช้วิธีการทาจากโซน V มาก่อนนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นส่วนที่หนาที่สุดของผิวคนเรานะคะ จะได้ใช้ cushion แบบเออตรงกลางหน้าจะได้ไม่ใช้น้อยๆนะ เขาบอกว่า อุ้ย อุ้ยทุกคนเขาปกปิดรอยดำรอยแดงเมื่อกี้เห็นปะช็อกวงการเหมือนกันนะ เฮ้ยเรารู้สึกว่ามันไม่ต้องจำเป็นต้องใช้เยอะอะ เฮ้ย โอ้โหทุกคนแต่เราไม่ค่อยชอบสีเขาเลยอะคือเหลืองกว่านี้ได้ไหมคะขอเหลืองกว่านี้นิดนึงได้ไหมคะ ไม่ต้องใช้รองพื้นเยอะไม่ต้องใช้ cushion เยอะอะ แล้วก็ในส่วนต่อไปก็คือหลังจากใช้กรอบหน้าเสร็จแล้วเนี่ยก็มาใช้ตรงใต้ตรงใต้ตาตรงหน้าแก้มอะไรอย่างงี้นะคะเขาบอกมาเหมือนกันนะทุกคนมันก็เฮ้ยมันก็ glow อยู่นะว่าบา รู้สึกว่าเขาปิดแบบว่ารอยดำรอยแดงได้ค่อนข้างดีแต่ว่ามันยังก็ยังดูเป็นผิวอยู่อะไรเงี้ยพัฟโคตรจะดีอะทุกคน พัฟตรงนี้นะคะมันทำให้เข้าใต้ตาเนี่ยได้ดีขึ้นว่ะเออ เออมันสมควรแล้วที่จะเป็นอย่างนั้น เมื่อกี้แตะ cushion มาเพิ่มนะคะเพราะว่าเมื่อกี้รู้สึกว่าเราแตะมันน้อยไปนะหรือว่าเราแบบต้องแตะเยอะกว่านี้วะ นี่มันเข้าซอกจมูกได้ดีมากนะรูปทรงแบบเนี้ยทุกคนคือดี ทุกคนขออนุญาตนะคะแตะ cushion เพิ่มนะคะ ทุกคนสีเขาดูข้างนอกมันก็ดูเหลืองนะทำไมมาอยู่บนหน้าเรามันก็ไม่ค่อยเหลืองอะ ทุกคนเขาไม่จำเป็นต้องใช้ cushion เยอะนะคือเราแบบว่ากดมาสองทีมันเยอะคือรอบแรกมันน้อยไปไงพอมันเยอะทีนี้ก็ไม่รู้จะไปไว้ตรงไหนนะ ทุกคนเสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งคือขาวมากคือแบบทำไมลงที่มือมันไม่ได้ดูขาวขนาดนี้วะ คือขาวมากทุกคนคือแบบ คือมันแบบ คืออาจมันอาจจะไม่ได้ดูขาวขนาดนั้นแต่มันดูแบบคนละ undertone กับสีผิวเราอะทุกคน คือมันมันไม่ได้จริงๆแต่เรารอดูไปก่อนนะทุกคนเผื่อเขาเซ็ตกับผิวแล้วจะดีกว่านี้นะคะก็คือก็มองข้ามเรื่องสีไปนะคะเพราะว่ามันแบบ มันเข้มสุดแล้วทุกคนก็คือรอแล้วกันรอจนกว่าเขาจะมีสีเพิ่มเราคิดว่าเขาน่าจะมีสีเพิ่มนะคะเพราะว่ามันไม่ไหวจริงแต่คือ feeling ทุกอย่างคือเบามากทุกคนเราไม่รู้สึกเลยว่ามี cushion อยู่บนหน้าคือแบบอะไรมันจะขนาดนั้นนะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราลงอีกข้างหนึ่งเลยนะคะคือข้างนี้เนี่ยเราลง skincare เพื่อเพิ่มความฉ่ำใช่ไหมมันก็จะแบบทุกคนแสงมันจะแบบว่าฟ้าฟ้า หน่อยเพราะว่า ฝนจะตกนะคะ คือเราแบบแตะ cushion นะค่อนข้างจะเยอะอะโกงได้ปะ ขออนุญาตโกงนะฝั่งนู้นอะมันเยอะเกินนะ cushion อะ ทุกคนคือ cushion มันเป็นกองอยู่ที่ข้างนู้นเยอะนะคะคือเราแบบว่า ไม่สามารถจะเราต้องดึงเขากลับมานะคะเพราะมันกลับไปกองตรงนั้น ทุกคนคือมันใช้น้อยก็คือพอแล้วคือไม่ต้องใช้เยอะเลยนะ cushion เขา เฮ้ยทุกคนคือแบบใช้เท่าข้างนี้คือโคตรจะสวยอะคือใช้น้อยๆเดี๋ยวเราขออนุญาตไปเกลี่ยข้างนี้มันไว้ข้างนี้ก่อนนะจ๊ะทุกคนคือขาวมากขาวอะไรขนาดนั้นนะสีอะ undertone คือมันแบบ เออ ตายไปเลย คนไทยแบบดิฉันก็คือตายไปเลย ทุกคนดูนะคะ เราด้วยความสงสัยเราก็เลยไปลองหยิบ cushion ตัว Laneige ออกมานะคะ สวอชให้ดูนี่คือ Laneige นะคะ อันนี้คือเจ้าตัว Jung Saem Mool นะคะ คือพอเห็นแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า สีเขาแบบ อันนี้คือสี ยี่สิบห้า เอ็น นะคะ และอันนี้คือสี Y สี่ นะคะ เราแอบรู้สึกว่าเจ้าตัว Jung Saem Mool มันไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่นะคะ แต่คือ Laneige ยังติดเหลืองมากกว่านี้ ซึ่งในคลิป Laneige เรายังแบบ ยังขอเหลืองกว่านี้เลยอะทุกคน ซึ่ง อันนี้มันไม่เหลืองเลยนะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ย คือมันไม่ได้เลยอะจองแซมมุลอะคือมันแบบมันเหลืองไม่พอเราจริงๆนะ คือเราแบบ ขอเหลืองกว่านี้อีกเยอะๆเลยได้ไหมคะ คือมันไม่ได้จริงๆอะทุกคน แต่พอเขาเริ่มแบบเซ็ตตัวเนี่ยมันก็เริ่มเหมือนจะดีขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปแต่งหน้าให้ครบก็คือบอนทรง bronzer อะไรให้มันแบบหนักหน่วงถึงจะแบบอาจจะถึงจะรอดนะ ซึ่งนะตอนนี้คือ bye bye จ้ะ มันไม่ได้จริง แต่ว่าเอาเป็นว่าอะดูอย่างอื่นนะคะ ทุกคนมองข้ามเรื่องสีไปเราก็ต้องมองข้ามเรื่องสีนะคะ คือถ้าดูแบบผิวอย่างอื่นคือดีมาก คือดีไปหมด คือ ผิวสวย คือผิวสวยมาก คือมันไม่ได้ฉ่ำแบบ glow แบบโอ้โหฉ่ำ glow อะไรขนาดนั้น แต่ว่า มันดูแบบผิวแบบสุขภาพดีตื่นนอนมาหน้าฉ่ำอิ่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบ เออแบบว่านอนพออะไรอย่างเงี้ยดูดิสวยปะ ส่วนในเรื่องของการเบลอรูขุมขนเนี่ยตรงจมูกเนี่ยเขาทำได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะทุกคนดูดิ คือตรงรูขุมขนตรงจมูกโคตรจะเบลอได้ดีนะคะ ตรงแก้มก็ได้ดีเหมือนกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ ก็ดีเหมือนกันนะทุกคนคือ เออแต่ว่ามันก็แบบ มันดูเป็นผิวแบบสุขภาพดี ส่วนเรื่องรอยดำรอยแดงในเรื่องของการปกปิดเนี่ยคือเขาก็แบบเรามองว่าเขาปกปิดอยู่ในระดับ light to medium นะคะ คือบิวก็ยากเหมือนกันทุกคน หมายความว่าเขาต้องการให้ดูเป็นผิวแบบผิวเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย การปกปิดเขาก็จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะทุกคน เราก็เลยมองว่าเขาอยากให้ cushion ของเขาอะแบบดูผิวสวยแบบผิวสวยจริงๆ ดูแบบว่าผิวดีอะก็คือใช้น้อยกว่านี้ด้วยนะ คืออีนี่ก็คือโง่ไง กดไปซื้อแรงก็คือแบบตอนแรกกดน้อยแล้วก็คือไม่พอแล้วก็กดเพิ่มทีนี้เยอะเยอะไปหมดเลย คือเยอะจนแบบ เยอะมากทุกคนต้องเกลี่ยออกนะ คือมันไม่ต้องไปไม่ต้องใช้เยอะขนาดนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราขออนุญาตไปแต่งหน้าให้ครบก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันจ้าว่า finish look เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ มาค่ะทุกคนแต่งหน้าเสร็จหมดแล้วคือ ผิวสวยมากคือแบบผิวคือแบบ งานผิวคือแบบดี ทุกคนอ่ะเดี๋ยวดูผิวใกล้ๆนะคะ ใกล้ไปไหมเนี่ย นี่ทุกคนเห็นปะ คือแบบมันเป็นผิวที่แบบดูสวยมาก คือมันอาจจะไม่ได้แบบว่า glow ขนาดนั้น แต่คือมันดูเป็นผิวแบบสุขภาพดีอะทุกคนดูดิ แม้ว่าข้างนี้จะลงสกินแคร์มาเยอะกว่าข้างนี้ ข้างนี้ก็ยังดูแบบ glow นะทุกคนดูดิ มัน glow พอๆกันเลยนะคะ คือแบบ มันดูเป็นแบบ glow แบบสุขภาพดีอะคือฉันแบบผิวดีนึกออกไหมทุกคน คือ โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงวะ ทุกคนแต่คือทางนี้ทางนั้นดิฉันปัด bronzer มาแบบหนักมาก คือปัดแบบวนไป สีคือเหนื่อยอะสีคือเหนื่อยเลยอะทุกคน แต่คือสวยมากดูดิ ผิวนะไม่มีตรงไหนตกร่องเลยนะคะ ตรงใต้ตาเนี่ย ตกน้อยมากซึ่งเราตกอยู่แล้วเป็นปกตินะคะ ก็คือสวยแต่คือทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นดิฉันไม่ได้เซตแป้งเลยนะคะ คือเราไม่ได้เซตแป้งเลย เพราะว่าไม่ชอบการเซตแป้งก็คือผิวสวยมากไม่เซตแป้ง โอ้โห ดี ไม่มีตรงไหนตกร่องผิวแบบโคตรจะดีคือชอบมากผิวสวยมากเลยจ้ะแต่ไม่ชอบอย่างเดียวคือเรื่องสีทุกคนคือถ้าใครที่แบบผิวเหลืองอย่างเราเนี่ยแบบผิวเหลืองทุกคนคือจะเห็นได้เลยว่าคอที่เหลืองมากขนาดนี้ตัวที่เหลืองมากขนาดนี้มันไม่คือหน้ามันมันไม่เหลืองพอกับคอคือมันแบบไปด้วยกันไม่ได้จริงๆนะทุกคนคือหน้ามันดูแบบอมชมพูเกินไปเราต้องการเหลืองกว่านี้ขอเหลืองกว่านี้ได้ไหมคะยกมือไหว้คือถ้ามันเหลืองกว่านี้มันจะสวยมากคือมันจะแบบไร้ที่ติอะทุกคนคือแบบคนเกาหลีเขาไม่มีคนผิวเหลืองเลยเหรอเจ็บใจอะมันสวยมากจริงโอ้โหสวยทุกคนทุกคนไปดูคำเคลมเขากันเลยดีกว่าจ้ะทุกคนคะเขาบอกว่าเจ้าตัวคุชชั่นของเขาเนี่ยประกอบไปด้วยคุณสมบัติเหนือชั้นสามประการนะคะข้อแรกก็คือเหนือชั้นด้วยความเปล่งประกายที่สมบูรณ์แบบที่สุดด้วยส่วนผสมของ Ampoule บริสุทธิ์นะคะซึ่งเป็น Radiant Smooth Ampoule เป็น Ampoule ที่เขาคิดค้นขึ้นเองนะคะเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเลยนะทุกคนคือเขาใส่ขึ้นไปเนี่ยที่มีความชุ่มชื้นถึงสามชั้นนะคะมอบการบำรุงขั้นสุดก็คือใช้คุชชั่นตัวนี้ก็คือบำรุงด้วยนะคะให้ผลลัพธ์ผิวที่ดูมีมิตินะคะสะท้อนแสงดุจเพชรเจียระไนผิวแลดูเปล่งประกายยาวนานยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกคนคือมันเคลมแรงเลยขนาดนั้นนะเดี๋ยวนะสะท้อนแสงผิวดูประกายอย่างเพชรเจียระไนโอ้โหทุกคนเป็นเกินไปไหมเนี่ยเดี๋ยวนะคือถ้าเอาดูว่าความเงาก็คือที่จะสื่อถึงก็คือความ glow ถูกไหมคือ glow ดูมีมิติก็ใช่นะทุกคนก็คือสวย glow ดูมีมิติแต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นจะดูเปล่งประกายยาวนานยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมเดี๋ยวเราจะเช็คให้แต่ก็คงไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกคนนานเกินไปไหมวะแต่เขาบอกว่าจริงๆเขามีใบ cer เลยนะคะที่แบบว่าข้อเนี้ยคือแบบเขา test ในแลบแล้วแล้วมันแบบเป็นไปได้จริงนะเออแล้วก็เลยแบบว่า อืมไม่ต้องเราจริงๆเราไม่ต้อง test ก็ได้แต่เราดูให้นะคะ ว่าสัก ห้าหก ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะคะ อ่าแล้วก็ข้อต่อไปนะคะบอกว่าเหนือชั้นด้วยความบางเบาแต่ปกปิดยอดเยี่ยม อณูแป้งเนื้อละเอียดพิเศษ สามารถเกลี่ยลงบนผิวได้เรียบเนียนพร้อมความรู้สึกบางเบาเหมือนไม่ได้ทาผิวสวยไร้ที่ติดูเป็นธรรมชาติ ทุกคนคือข้อนี้ขออนุญาตนะคะ ติ๊กถูกไปเลยนะจ๊ะก็คือ เขาให้ผิวที่เบาแบบ เบามากความรู้สึกอะคือเหมือนไม่ได้ทาอะไรเลย ทุกคนไม่หนึบด้วยเห็นไหมคือ คือดีมาก คือเบามาก แต่ว่าผิวดูเนียนสวยไร้ที่ตินี่คือ คือบางตรงที่แบบเป็นเขาบอกว่าการปกปิดแบบดีเยี่ยมใช่ปะทุกคนคือเรารู้สึกว่ามันก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นที่ใช้คำว่าดีเยี่ยมได้ แต่ว่ามันก็ปกปิดดีอยู่ในระดับหนึ่งคือดีที่ให้ดูผิวเป็นธรรมชาติที่สวย คือไม่ได้ปกปิดแบบมองไม่เห็นรอยดำรอยแดงอะไรเงี้ยคือยังเห็นอยู่นะคะ การปกปิดของเขาเนี่ยเรามองว่าอยู่ที่ light to medium นะคะทุกคน คือดี แต่ข้อนี้ก็คือติ๊กถูกนะคะ แต่คือเคลมหนักไปนิดนึงนะ คือเคลมแบบเคลมใหญ่มากเลยคือเคลมเบอร์แรงมากเลยนะคะ แต่คือสวยจริง ๆ คือสวย แต่ว่ามันไม่ได้แบบดูสวยเวอร์ขนาดคำเคลมคือคำเคลมเขาดูสวยเวอร์ไปเลยนะคะ เออ แต่คือมันสวยนะเนี่ย คือมันสวย ข้อที่สามนะคะเขาบอกว่าเหนือชั้นด้วยพัฟที่ออกแบบพิเศษนะคะ สัมผัสเทคนิคละเอียดอ่อน จากการใช้งานร่วมกันของคุชชั่นพัฟแล้วก็ถาด blending นะคะ ช่วยปรับปริมาณคุชชั่นได้อย่างเหมาะสมใช้ง่ายผลลัพธ์ยอดเยี่ยมราวกับมีmakeup artist มือดังมาแต่งให้นะคะ ข้อนี้เรามองว่าพัฟเขาออกแบบมาได้อย่างดีนะคะ ตัวคุชชั่นเองก็ออกแบบมาได้อย่างดี แต่ก็คือมันจะต้องอาศัยความชำนาญในการใช้สักนิดนึง คือครั้งแรกเนี่ยเราอาจจะยังไม่เข้าใจเขานะ เราคิดว่าเราขอบอกทุกคนไว้ตรงๆนะคะว่าเมื่อกี้เราใช้คุชชั่นไปแบบเยอะ คือจริงๆอ่ะกดมาหนึ่งครั้ง คือหนึ่งครั้งคือกดลงไปใช่ป่ะทุกคน แล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็มามา tap ไว้ตรงถาด blending แล้วก็ไปทาที่หน้าเนี่ย คือจะได้ผิวที่ดีมาก คือข้างนี้ทำถูกไง ข้างนี้ทำไม่ถูกคือแบบมันเยอะเกินไปนะคะทุกคน มันเลยดูแบบคุชชั่นเยอะเกินไป มันก็จะทำให้ดูหน้าแบบไม่สวยนะคะ คือเขาควรเจ้าตัวนี้ควรใช้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมมากๆทุกคน เพราะว่าพอเหมาะสมปุ๊บสวยกริบ สวยมาก คือสวยแบบผิวนางแบบ ทุกคนคือดี คือดีมากๆจริงๆ ถ้าใช้ในปริมาณที่เหมาะสมและถูกต้องนะคะ คือข้างนี้ใช้ผิด วิธีเพราะว่าโง่ คือตอนแรกกดไปแล้วน้อยเกิน <laughs> พอพอเพิ่มพอกดเพิ่มก็ดันกดเยอะ มันก็เลยกลายเป็นว่า คือใช้ได้ทั้งหน้าแล้วไง คือมันมันเกินไปแล้วอะไรเงี้ย มันก็เลยเยอะเกินไปกองอยู่ข้างนี้ แล้วก็เลยปาดมาข้างนี้คือสวยเลยนะคะ คือสวยกริบมาก คือดีทุกคน แต่ว่าต้องอาศัยความเข้าใจครั้งแรกก็แตะกันเบาๆนะจ๊ะ ไม่ต้องแตะแรงมาก คือเขาใช้น้อยแต่สวยมาก ดี ทุกคนแล้วเขาก็ยังบอกอีกนะคะ ว่ามันเป็นเป็นผิวที่แบบดูเปล่งประกาย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือจะดูเป็นผิวของเรา คือไม่ได้ดูเป็นรองพื้นหรือไม่ได้ดูเป็น cushion ไม่ได้ดูเป็นอะไรที่อยู่บนหน้าทุกคนมันจะดูเป็นแบบผิวของเราแต่สุขภาพดี glow เปล่งประกายมาจากภายในทุกคนคือแบบ เคลมเก่งปะคือเคลมเก่งมากคือหาเคลมมาก ทุกคนซึ่งถ้าดูตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆทุกคนถ้าดูใกล้ๆเนี่ยมันจะเห็นว่าเป็นผิวที่แบบดูสุขภาพดีจริงๆ คือมันดูแบบเปล่งประกายผิวเปล่งประกายจริง ๆ แต่ว่าที่เรามองว่ามันยังดูไม่เป็นผิวของเราขนาดนั้นเพราะว่าสีด้วยนะทุกคน คือถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าสีผิวเข้มกว่าเราหรือประมาณเราแล้วเหลืองเท่าเราเนี่ย คือแบบรอเขาออกสีอื่นนะทุกคน คือเราคิดว่า อืมมัน มันไม่ได้จริง undertone มันแบบ มันจะสวยกว่านี้ถ้ามันเหลืองกว่านี้ทุกคนคือพูดไปหลายรอบแล้วแต่คือแบบ คืออันเนี้ยผิวมันสวยแต่คือมองข้ามจงมองข้ามเรื่องสีไปสำหรับดิฉันคือสีนี้คือขอเข้มกว่านี้ คือ เข้มกว่านี้แล้วก็เหลืองกว่านี้จิ๊ดหนึ่งจะคือแบบจบสรุปนะคะทุกคนหลังจากที่เราใช้เขาไปแล้วนะคะโดยที่ยังไม่ดูระหว่างวันนะทุกคนเอาแค่ดูนะตอนนี้ก็คือตอนนี้ทาไปประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วนะคะก็คือ ถ้าถามว่าเมื่อขอลองก่อนนะลองไปแล้วจะต้องควักหรือจะพักก่อนเจ้าตัวนี้นะคะทุกคนให้ผิวที่สวยมากคือแบบ คือไม่ลังเลในการจะควักเลยคือสวยมากจริงแต่ว่าใดๆก็คือเรื่องสีนั่นแหละทุกคนคือสำหรับเราถ้าจะไม่ควักก็ไม่ควักเพราะว่าสีเขานะคะพูดหลายรอบแล้วนะคือไม่ควักเรื่องสีเขาเท่านั้นเองแต่คือเรื่องผิวคือสวยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ผิวไม่ได้เหลืองเท่าเรานะคะแล้วก็อาจจะสว่างกว่าเรานิดหน่อยก็คือตัวเนี้ยสีนี้คือดีไปซื้อมาใช้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะเขามีทั้งหมดสามสีด้วยกันนะคะทุกคนก็คือเป็นสามสีที่มีอยู่สามสีคือน้อยมากค่ะคือแบบ ขอสีเข้มกว่านี้แล้วก็เหลืองกว่านี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะทางแบรนด์นะคะเขาคงไม่เข้ามาดูหรอกแต่ว่า โวยวายไปก่อนอยากได้จริงๆคือมันสวยมากคือแบบ โอ๊ยอยากร้องไห้อะทุกคนแต่คือสีนี้มันก็ใช้ได้นะแต่คือแบบแค่ไม่ชอบที่ว่าหน้าเป็นสีอมชมพูแล้วก็คือตัวเหลือง <laughs> มันไม่ได้ มันไม่ได้จริง คือ bronzer จนปวดแขนมาแล้ว เวอร์เวอร์กันเก่งมากทุกคนแต่คือมันสวยมากเราอยากได้แบบให้มันแบบ โอ้อยากได้อ่ะคือมันดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่แบบสีผิวโอเคนะคะเราชอบความที่แบบดูผิวสุขภาพดีไม่ได้ชอบความฉ่ำ glow ขนาดนั้นแล้วก็เรามองว่าผิวมันก็ใช้ได้นะคะเพราะว่าข้างนี้ที่เราแบบลงสกินแคร์ไปแบบหนักหน่วงเหลือเกินเขาก็ไม่ได้ดู มันขนาดนั้นมันก็ไม่ได้ดูวาวขนาดนั้นนะทุกคนเออผิวมันก็น่าจะใช้ได้นะคะคนผิวแห้งนี่คือใช้ได้เลยแน่ๆโอ้โหคือสวยคือสวยจบครบในตลับเดียวคือแบบดียกนิ้วเลยจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูระหว่างวันกันเลยดีกว่านะจ๊ะว่ามันจะเป็นอย่างไรจ้า ทุกคนคะผ่านไปแล้วหกชั่วโมงซึ่งเป็นหกชั่วโมงที่แบบเราก็ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ด้วยนะคืออยู่ในห้องแบบร้อนๆนี่แหละแล้วทำไมมันถึงได้แบบดูมันน้อยมากเลยทุกคนคือมันดูไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะคะคือมันแบบ คือตอนแรกที่ทาเสร็จไปเนี่ยมันก็ ฉ่ำๆประมาณนี้แต่เนี้ยมันดูมีความมันที่แบบกองๆอยู่ตรงนี้นะมันดูเป็นความมันแหละมันไม่ใช่ความเปียกนะทุกคนแต่ว่ามันยังดูผิวสวยอยู่เลยนะคะ คือ ในเรื่องของระหว่างวันนะทุกคนซึ่งถ้าผ่านชั่วโมงผ่านไปหกชั่วโมงแล้วอยู่ประมาณนี้เราถือว่าโอเคนะคะเราขออนุญาตซับหน้ามันก่อนนะจ๊ะ ทุกคนเราไม่ได้เซ็ตแป้งนะเราก็น่าจะบอกไปแล้วนะเออ ที่เห็นวาวๆนี่คือไฮไลท์นะทุกคนคือ มันน้อยมากนะทุกคนนี่คือครึ่งหน้านะคะคือมันเท่านี้เองนะคือแบบงงคืองงซับแล้วก็ยัง สวยนะคะแต่คือใต้ตาคือดำแล้วมาสคาร่าตกนะคะคือ คุชชั่นอยู่ต่อได้แต่ว่ามาสคาร่าอยู่ต่อไม่ได้ คือใต้ตาดำแล้วนะคะแต่คือ ซับแล้วหลุดออกไปไหมก็มีหลุดบ้างตรงนี้นะคะ ซึ่ง เราว่าความติดทนเขาก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยนะคะ คือไม่ได้แย่เลยนะอะ ก็ดูนะทุกคน แต่เรายังชอบจริงๆแบบเป็นถ้าเป็นปกติเราจะไม่ซับนะผิวประมาณนี้เรายังโอเคอยู่นะคะ คือแบบไม่ได้มันขนาดนั้นนะ แต่คือถือว่าความคุมมันเขาก็ทำได้ดีนะ คือเราไม่ได้คาดหวังความคุมมันเลยจากเขาเลยนะ แต่คือเขา ดันทำได้ดีอะเออ สวย สวยมากทุกคน คือดู เราก็เลย อันเนี้ยมันเลยยิ่งเป็นข้อพิสูจน์ว่าจริงๆแล้วคนผิวมันก็น่าจะใช้ได้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็เรื่องสีของเขานะทุกคน เรื่องสีของเขามีอาการ drop ลงนะคะ คือใช้ไปสักหนึ่งชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงอะไรเงี้ย คือ drop ลงแล้วนะคะ คือสีเข้มขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะ จากตอนแรกที่แบบดูแบบ สว่างสว่างอยู่ดีๆอะซึ่งเราก็ ไม่รู้ว่าทุกคนอะจะเป็นแบบเราไหม แต่คือเราเป็นคนที่หน้า drop มากอยู่แล้วนะคะ คือใช้อะไรก็จะ drop นะ คือมันน้อยมากที่จะเจอรองพื้นที่ไม่ drop อะเออ คุชชั่นหรืออะไรเงี้ย เราจะใช้แล้ว drop ตลอดนะคะ คือหน้าเราน่าจะเป็นกรดนะ นี่คือความวาวคือไฮไลท์นะทุกคน เออทุกคนมันก็แบบอย่างเงี้ย ไม่เยอะนะ แล้วก็คุชชั่นหลุดติดออกไปน้อยมาก แทบจะไม่หลุดติดออกไปเลยนะ คือเออ คือดีมากอะดูดิหกชั่วโมงนะคะ ซับแล้วอยู่ต่อได้แน่นอน แต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราคิดว่าน่าจะมากเกินไปนิดนึงนะ คืออาจจะเคลมเกินจริงไปหน่อย แต่ว่า เราคิดว่ามันก็น่าจะ เขาบอกว่าเป็นแบบว่าดูผิวสุขภาพดีอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าไม่ได้นอนก็ไม่ได้สุขภาพดีแล้ว คือไม่ดีแล้วทุกคน แต่ว่าประมาณนี้โอเค หก ชั่วโมงนะคะ สวยมากๆ ก็ถ้าอยู่สัก เจ็ดแปด ชั่วโมงเนี่ยก็จะยังอยู่ต่อได้เราคิดว่านะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มันขนาดนั้นนะ ณ ตอนนี้ทุกคนผ่านไป หก ชั่วโมงนะ เราไม่รู้สึกถึงความแบบหนักหน้าหรือว่ารำคาญอะไรแบบนั้นเลยนะคะ คือแบบมันไม่มีอาการแบบนั้นเกิดขึ้น คือเวลาที่สมมุติถ้าเจอรองพื้นที่แบบว่า หนักหน่อยๆ แล้วเวลาอยู่ระหว่างวันเนี่ยมันจะน่ารำคาญใช่ไหมจะแบบโอ๊ยหงุดหงิดอยากล้างหน้าอะไรเงี้ย แต่อันนี้ไม่มีความรู้สึกนั้นเลยนะคะ เหมือนแบบใช้สกินแคร์แล้วมันซึมกับผิวไปแล้ว คือมันแบบ มันไม่ได้แบบว่าดูเหมือนว่าโอ๊ยคุชชั่นอยู่บนหน้าอยากเอาออกอะไรเงี้ย มันไม่มีความรู้สึกนั้นเลยนะทุกคน คือมันเบาแล้วก็สบายมาก อันนี้คือข้อดีของเขานะจ๊ะ แล้วก็ถ้าถามว่าจะซื้อไหมนะทุกคน ก็คือทุกคนไปพิจารณาเอาว่าชอบแบบไหนนะคะ ชอบแบบนี้ไหม ส่วนตัวเราเนี่ยเราชอบนะ แต่ว่า ก็ติดในเรื่องสีที่เราได้แจ้งไปแล้วนะคะ คือเรารู้สึกว่าสีเขายังแบบ ไม่ตอบโจทย์เราหรือแม้กระทั่งไม่ตอบโจทย์คนไทยหลายๆคนที่ผิวเหลืองมากๆอยู่นะคะ ก็คือไปเลือกสีที่เคาน์เตอร์กันก่อนแล้วกันนะจ๊ะ คือดี คือตอบโจทย์ คือชอบ คือสวย จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราทำต่อไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ส่วนถ้าใครมีคอมเมนต์ติชมต่างๆนานา คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เราอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน ถ้ามันเป็นคอมเมนต์ที่แบบตอบได้ทุกคน บางทีบางคอมเมนต์แล้วก็แบบต้องตอบยังไงวะ คือมันไม่รู้จะตอบยังไงอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เออ แล้วก็จะกดหัวใจทิ้งไว้ให้นะจ๊ะ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าใครไม่ชอบคลิปเรานะคะ ก็คือกด dislike ได้ แต่คือเราอยากรู้ว่าไม่ชอบเพราะอะไร ไม่ชอบตรงไหนนะคะ เราจะได้แก้ไขถูกดังที่เคยได้พูดไปแล้วนะคะทุกคน ถ้ายังไงนะคะทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขออนุญาตนะจ๊ะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ